มีเงินแค่หนึ่งพันสามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ออกไป log out กัน แล้วเราก็จะสร้างบัญชีใหม่ที่
ฟอรีดีฟอรีดี
ที่
โอ้
ขอ
ก็ใช้บั๊กก็ใช้โปรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ขอ
เอ้ยได้ดีดี
อ่า
เอ้ยได้เฉยเลย
ขอ ขอฟรี
เอ้ยได้ดีได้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 
ฟิล์มนะคะ
ได้เฉย
รหัสอีเมลที่ขอฟิล์ม
ทีนี้เนี่ยมันจะมาได้ท่าได้แล้ว ก็ฝากไว้
ปลดล็อกทางเฟซบุ๊ก ไปเลย
อ่าผ่านได้อย่างเดียว
หึ อะไรฟะเนี่ย นี่ค่ะพี่ไปขอฟิล์มมา มันก็เลยมีผู้ติดตาม เยอะขนาดนี้เลย แล้วเราก็จะออกไป log out ไปบัญชีเดิมนะครับ เข้าสู่ระบบ ก็กดอนุญาต
เฮ้ยใคร ใครมาปองร้ายอ่ะ
กดอนุญาตเลยนะคะ
ฝันไม่เลย ถ้าใครจะจับจ้องคุณ
แล้วเราก็จะกลับมาอยู่ ไอ ดี เดิมนะคะ
อย่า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 มันลื่น มันลื่นนะทำไม
เนี่ย
มันลื่นทำไมมันลื่นทำไมมันลื่น
เนี่ย อืมเดี๋ยวเราแต่งตัวกัน
คนอื่นยังไม่ก้าวหน้าไปถึงไหน เอาสีเขียวแตก โหระเบิดแฟลชมีประโยชน์ไหมเนี่ย
จิปุ จิ
ขออะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ปุจิ จิกิ
ทีนี้ก็วาร์ป วาร์ปอย่างเดียว
กิ
แต่สีเขียวแตกแล้ว
ปุ
เอ้า
กิ
คิดอะไรคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ฮะ
เราจะเลือกสีแดงนะครับ อ่า เป็นผู้นะ
เฮ้ย
เป็นผู้นะชั้นสูง มีโลงศพด้วย ผู้นำคุย
เอ
ฉันสูงสุดนะครับ
ไม่ได้ไป เปิดลัคกี้บ็อกโง่ๆนั่นเลย
ผู้นำชั้นสูงสุด ทุกคนหาไหม ด้านบนหัว หาไหม
อืมเรมูโรโม
ด้านบนหัวคนหา เดี๋ยวเราจะกดดูตรงของขวัญค่ะ กดไปเลย กดเข้ามาแล้วก็กดตรงนี้เลยนะคะ มาแล้วก็ให้กดดูของขวัญไปนะคะ
ใครว่าอะไรใครมาถูทางอย่างนี้วะ
พี่โมอยู่สองอันนะ สองอันที่แล้ว
ใครมาถูทางอย่างนี้วะ
ห้าสิบ นาทีที่แล้ว
โอ้โหมันจบเกือบแตกเลยว่ะ มันเกือบแตก
เป็นไงบ้างหืม อาจจะดูด้วยกันเนาะ ดูด้วยกันเนาะ I'm afraid you know life I'm afraid yeah sit down for พี่จะมาสอนหาเงินนะคะวันนี้ ก่อนอื่นให้ทุกคนกดไปที่เหรียญฟรี กด กดไปเลยนะคะ
โอ้ยขออยู่ดิ
แล้วก็ให้เราเลื่อนหาอันที่ดับยับ นะคะ เราก็ มีสองวิธีเท่านั้นถึงจะได้รับเหรียญ วิธีแรกเขาบอกว่า ขอแต่งงานเป็น แต่งงานสำเร็จหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรา กดดูโฆษณากัน ไปค่ะ
ที่บอกมาบังอาจฆ่า
ทุกคนขอแต่งงานไม่สำเร็จไม่สำเร็จหรอ
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ไม่สำเร็จ ทำไงดีได้แค่สิบห้าเหรียญ
สีฟ้าสี
เดี๋ยวเราทำก็ไปเรื่อยๆดีเนอะ
เคสีไฟมา
อันนี้พี่จะทำฮาโลวีนด้วยกดไปเลย ค่ะอันต่อไปเลยนะโอ้อันนี้ไม่สำเร็จทุกคนเห็นหน้ามา เห็นหน้ามามันไม่สำเร็จ ได้แค่ห้าบาทแน่นอน ได้แค่ห้าบาททุกคนพี่ว่าได้แค่ห้าบาท ลองนับจำนวนด้านบน
ซูเปอร์เรนเจอร์
นั่นค่ะ ห้าบาทใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ครับ ห้าบาททุกคน อ่ะไปอันต่อไปเลย ตู้
ไม่มีดาบขายต้องไปปั๊มเวลจากดาบเอง
เอาจะว่า
เตียงเราโดนโจมตีเตียงเราโดนโจมตี
สี่
เอาเตียงเราก็แตก
ถ้าเราได้มีเหรียญนะคะแปลว่าเราได้นะคะเดี๋ยวกดกัน
อ๋อ
ทุกคนเราจะลบตรงกลางออกก่อน ทุกคนเห็นได้ชัดท่านไหม ใช่ไหมคะ ดูสิได้หัวกะโหลกก็ อืม ได้แค่สองบาท เราทำเกือบหมดแล้ว งั้นเรายังไม่ขึ้นสามพันเลยเรายังไม่ขึ้นสามร้อยเลยทุกคน สาม
น้ำหกเฮ้ย
ต้องทำห้าสามแรกนะทุกคน เราไปดูโฆษณาอันนี้กัน ตุ๊บ
ว่า
ป่อง
ไม่เดือน
ไม่ได้อ่ะทุกคน โดนเหรียญลดเลย ทำยังไงถึงจะได้
สอนทำแกผิด
สีพลุสวยงาม
ทำไม่มา
โอเคหนึ่งร้อยเหรียญนะ หนึ่งร้อยเหรียญพอ สีพลุเย้ได้สีพลุสวยงามทุกคนได้สีพลุ
ทำไมแกนพีชถึงต้องทำ
ได้สีพลุสวยงาม
ทำไมแกนพีชถึงต้องทำให้เราต้องเดิน
กว่าจะได้อ่ะ ใช้เวลานานนาน อ่ะเราไปซื้อรองเท้ากันเลย อันที่พี่อยากได้ก็คือรองเท้านะ รองเท้าแบบ แบบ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 เนี้ย เราซื้อกันไหม แต่พี่ก็อยากได้อันนี้ด้วย งั้นทุกคน อย่าลืมส่งของให้พี่อันนี้ด้วยนะ ขอซื้อลาก่อนนะเงิน <laughs> เหลือสองร้อยบาท เหลือสองร้อยบาททุกคน ทำไม ต้องโหดเหี้ยมด้วยจ้า ห้าร้อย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  เราจะเซฟอันนี้ไว้อันที่สี่นะคะ เอาไว้เปลี่ยน อันนี้จะเป็นสายโหดเหี้ยมอันนี้จะเป็นสายแบลนิดนึงจะเป็นสายแบลอันนี้จะเป็นสายแบลสุดๆน่ารักตะมุตะมิ คน แล้วอันต่อไป
ปี สองพันสิบ แบบ สองพันสิบแปดอะนะครับ เออ อันนี้แบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ทุกคน
ในขนาดนั้นนะครับเออพูดได้ตามตรงเลยว่ามันกากมากนะครับ
สวยเวอร์
แล้วก็แทบไม่มีอะไรเลย
ดูสิ
บั๊กไม่เยอะนะครับ
ดูสิ
แล้วก็เป็นแบบคนไทยด้วยประเด็นนะครับประเด็นมันอยู่นี้แหละ มันคือแบบคนไทย แต่ทำไมมันถึงดังฮะ เออ คนเล่นระดับแบบเจ็ดแปดพันนะตอนนั้นนะฮะจะไม่ผิดเนาะ
ฮ่า
ส่วนหนึ่งที่มันดังก็คือมันมันกากนี่แหละครับ เออ คอนเซ็ปต์ของมันคือเป็นแบบที่มันง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยนะฮะเล่นง่ายนะครับ บั๊กเยอะนะครับติดลบทีเดียวตายทั้ง map อะไรเงี้ยนะครับ
แก้ไขโปรไฟล์กันทุกคน
คนเลยชอบกัน
แล้วบอก
รู้ว่ารสนิยมของเด็กไทยก็ชอบแบบแนวประมาณนี้กันเหรอ
นี่นะคะ
ง่ายๆเนาะ แล้วก็นะครับที่สำคัญที่มันดัง
อนุญาตจะเลย
แปลกใหม่ด้วยแหละฮะเออความแปลกใหม่
อ่าแล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จนะคะ
เออ ชื่อวันพีชไปตั้งเป็นทูพีชเออมันแปลกดีเว้ยมันกวนตีนไงวะเออ
อ่า แล้วเราก็เลื่อนอันนี้ไป
ในจะภาพโปรโมทเนี่ยที่แม่งวาดด้วยโปรแกรม Paint นะครับ
ตรง ด้านล่างเลย
แล้วก็ชื่อแบบที่แบบ
แล้วเราก็กด
ตั้งออกมาให้กวนตีนกันว่าเออเด็กไทยมันชอบอะไรอย่างนี้นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งหลักๆเลยก็คือเหล่ายูทูบเบอร์นะครับที่เข้ามาเล่นแบบนี้แล้วก็อัดคลิปลง YouTube นั่นเอง
พื้นหลังนะ คะ นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าตั้งโปรไฟล์แบบ แบบ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกูด้วยเช่นกันนะครับ
โอ้ แบบ มีพื้นหลังเป็นแบบ
ทำให้มันยิ่งดัง
เขาเรียกว่าอะไร
แต่หารู้ไหมฮะว่าแบบนี้นะครับ มันใช้โมเดลฟรี
มิว
และมันทำให้เกิดกระแสหลายๆ
ทุกคนก็กดไป
อย่างมากเลยฮะอย่างแรกเลยก็คือนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับที่เป็น
ที่รูป
นักสร้างแบบ
เราเลยนะคะ
แบบ ดัง และมันสร้างง่ายมาก
อ่ะ
มันทำให้เกิดการทำแบบแบบนี้ซ้ำๆออกมาฮะ เออยกตัวอย่างก็ three piece
บบบบบ
four piece five piece
เพียละ
six piece นะฮะ motherfucker piece อะไรต่างๆก็ตามมานะครับ
ไม่เนียน เวลา
ผมเคยแซวไว้ตอนที่ผมเล่น three piece เพราะว่าเฮ้ยไอ้ถ้าแบบแบบนี้มันออกมาอีกเนี่ยมันต้องมีแบบอย่าง
ไม่จะกูบาเวลา ไม่เงียบพอเลย สิบบบบ
four piece five piece อะไรแบบนี้นะ
ได้แบบนี้แล้ว
แล้วมันก็มีจริงด้วยทุกคน
เราขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แม่งมีจริงด้วยนะฮะ พวกนี้
บ๊ายบายแหละไปดูคุกกี้มูวี่ก่อนเด้อ
มาเพื่อ